เมนูนี้ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าคืออะไร
มีเยอะนะไม่ใช้นอกจากวันนี้นะก็ใช้เยอะได้ ลาบหมู อาหารเนื้อก็เรียกว่าลาบหมูですね。โอเค あ、こぼれてるね。ตลก ไม่ตลก มันกันมีทิชไหมนะครับนะครับมีทิชแล้วครับครับ ยำหมีข้าวเหนียวแน่ นิดหน่อย ลาบหมูนะ ขอโทษนะครับตอนนี้เวลาดึกนะก็
ไม่ไม่สว่าง
ไม่สว่างนะตอนนี้มืดนะครับก็น่าจะไม่ค่อยเห็นน่าอร่อยใช่ไหมครับเดี๋ยวน่าอร่อยมากいただきます。